หลังจากฝนตกฝนกระหน่ำพระธุดงค์นะครับ อะไรมานั่งก่อไฟนะดีอาจารย์เขาหาฟืนมานะครับ ไฟก็เพิ่งติดนะครับรถ การไฟฟ้ามาไล่ไฟนะครับรถก็มาติดลมอีกนะครับรถการไฟฟ้า อ่าอยู่ข้างหลังศาลานะครับ
อ่าโดย
ก็ฝากไว้ให้นะ
ด้วยด้วยหมูย่าง
โดยขน่อย
อาจารย์ก็ได้นั่งหลับนะครับ
ข้าวเหนียว
ไก่
พาไข่
กินไก่เลยเห็นไหม
นั่งคุยกันนะครับนอนไม่หลับกันนะครับเพราะว่าสภาพ เปียกหมดนะครับเปียกทุกรูปเลยนะครับ ไม่มีองค์ไหนที่ไม่เปียกนะครับ
หาบุญนะเออหาบุญ
ก็ได้บรรยากาศธุดงค์ไปอีกแบบนึงครับ
เอาตำถั่วขอจานมาชิมหน่อย
อืม มีไฟเพิ่งมานะครับแล้วก็
ไก่ย่าง
ระบบสายไฟนี้ก็โดนน้ำหมดก็ไม่มีใครกล้าเปิดนะก็เลยมา กาก็ไม่มีแล้วก็ใช้ขวด เอ็ม ร้อยนะฮะใส่น้ำแล้วก็วางไว้นะ ให้มันร้อนนะครับเนี่ยแบบนั้นนะครับแบบนั้น
ดีเติม
อืม
เติมหน่อยก็ได้ เติมมันเท่ากัน
อาจารย์ท่านก็เปียกนะครับนอนไม่หลับท่านก็มานั่งด้วยนะครับ
นี่
หมดแล้ว วันนี้ขนหมดแล้ว
บดี
จุ๊บเบม
อืม ตอนนี้เราจะเห็นบรรยากาศรักกันทุกคนนะครับตอนนี้ แต่ตอนเดินนี่ไม่รักกันนะครับต่างคนต่างไปนะครับ <laughs> ตัวใครตัวมัน <laughs>
เพื่อนกันยังหนีกัน
เพื่อนกันนะตอนตอนตอนนี้รักกันนะครับชงกาแฟให้กันมี อ่าเป็นห่วงครูบาอาจารย์นะฮะแต่ตอนเดินไม่ดูครูบาอาจารย์เลยนะครับ ทิ้งครูบาอาจารย์เลยนะครับ
ใจตึงที่หลังที่หลัง
ใช่
ครับ
อยู่บ่ผิดอ่ะ สีดำมา
เลดี้ก็มาใส่
น้ำหอมนี่ ว่าไป ไปเจอตัวนั่นก็ ตัวอื่น
ผมไม่ได้นอน นั่งไหมนั่งนี่ไหม
โอ้ยมีเรียกว่าไปสามเลย
มาใกล้ผมนี่มา ได้อบอุ่นหน่อย นางบอกรักผมไม่คิดถึงผมมามาดิ
ด้วย
มาอยู่ใกล้นี่
เล่า ยุงกัดเนี่ย
อืม
โดยขน่อย
เลยขึ้นมา
แล้ว
ไม่
กินมา
ลาวลาว ลาวทำเหมือน ไม่ใช่ลาวใหญ่ ของทำเหมือน
อืม
ยอมแพ้ว่ะ
ของทำเหมือนนี่คือ มาอยู่แค่เจ็ดเดือนเอง
ติดเลยด้วย
เอ๊ะแล้วตกลงพระลาวนั่นเรียบร้อยใช่ไหม
ไม่ไปรษณีย์
บอบ่ได้
ฮะ
ต่อไม่ได้
ว่าอัน
ทำไมครับ
อัน
ถ้า
ต้องไปเชียงแสนก่อน
ถ้า